เอาละครับ ตอนนี้ผมจะได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
AstraZeneca เข็มที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เฮ้ยเธอ
หนาว
เธอเป็นไร
หนาว อื้อหือ หน้าสดไปเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ตอนเที่ยงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกานะครับผม สวัสดีชาว MB Official ทุกคนด้วยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูการฉีดวัคซีนของผมนะครับ แล้วก็รีวิวเลยว่า หนึ่ง วันที่ผมไปฉีดวัคซีนเนี่ย อาการเป็นยังไง จะป่วยไหม จะ
ปวดหัวตามัวตาร้อนไม่ได้พักไม่ผ่อนผอมแห้งแรงน้อย
บางคนเขาว่าอาจจะหิว บางคนอาจจะไม่หิว บางคนอาจจะแบบทรุดหนักเลยอะไรเงี้ย ก็อย่าไปดูกันนะครับ ว่าของมันแล้วแต่คนด้วย ตอนนี้ผมก็ตื่นเวลาเที่ยง ก็เดี๋ยวผมมีนัดตอนบ่ายสอง เดี๋ยวผมอาบน้ำไป อาบน้ำก่อน ชูแวบ นี่วันนี้สองเหลือง ถ้าสามเหลืองนี่กินรอบโต๊ะเลยเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โอเคมุกเรือนไพ่วันนี้ก็มีผู้ช่วยนะครับ เป็นอาหมวยนะฮะ ไปช่วยผมเผื่อผมแบบร่วงอะไรเงี้ย เขาก็ประคองผมได้ ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบหกนาทีครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบห้า นาทีไปถึง
ชื่อว่าสถาบัน
อะไรสักอย่างอะ <laughs> ถามว่าตื่นเต้นไหม ตื่นครับ แต่ไม่เต้นฮะวันนี้ ไปฝันมานานนะ อยากจะโดนมานานแล้วเหมือนกันไอ้วัคซีนเนี่ย ผมก็จองไว้นานแล้ว มันจะขนาดไหนวะ
แต่ว่าจากที่ถามพี่ๆที่รู้จักมาเขาไปฉีดแอสต้านะโหนี่ป่วยกันเยอะนะ
อืม อยากซัดกับไวรัสอะครับผม จำปากผมไว้นะ ผมจะไม่เป็นคนนั้นครับ ผมจะกินอิ่มนอนหลับ หลับสบายอะ แล้วผมต้องถ่ายงานทั้งอาทิตย์ด้วย คุณจะมาป่วยไม่ได้ไอ้บอล นะครับ
ไปฉีดนะข้าวก็ยังไม่ได้กินท้องอย่างโล่ง
เพราะใคร
เธอตื่นสาย
ไม่ตื่นสาย มีคนมาทำงานข้างนอกอยู่ โธ่ อย่าให้พูด อย่าให้เหลา
ตอนนี้นะคะพี่บอลก็มาถึงแล้วที่โรงพยาบาลราชานุกูลนะ
มันเป็นสถาบัน ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่สถาบันราชานุกูลนะครับ กำลังจะเตรียมฉีดวัคซีน ต้องเตรียมบัตรประชาชนมานะครับ เนี่ย ไม่ได้ <laughs> ข้อมูล โอ้ โอเค ครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งรอนะครับ รอคิวที่ สองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็รันไปถึงประมาณ สองร้อย แล้ว ก็อีกประมาณเกือบร้อยคนแค่นั้นเองครับ ก็รีวิวนะครับ ก่อนฉีด ตอนนี้หิวมากครับ หิวเหมือนคนตื่นนอนแล้วยังไม่ได้กินข้าวครับ
มันไม่เหมือนนะมันใช่เลยอ่ะ
แล้วคอยดูหน้าผมนะว่าก่อนออกมากับหลังออกมาเหมือนเดิม
ไหนถอดแว่นดิขอดูแววตาหน่อยนี่แววตาแห่งความมุ่งมั่นหรือเปล่าวะ
A few moments later.
สองเก้าหกถึงสามร้อย ไป
บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ปากเก่งเนี่ยจะเก่งแต่ปากเนอะเอ้ยออกมาแล้วเขาจะเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
หัวแถวเลยนะครับ Fighting fighting ต้องนั่งรอคิวต่อครับ ตอนนี้ก็ รอครับในการเช็คอาการต่างๆวัดความดันวัดน้ำหนักวัดไข้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำทั้งหมดนี้ก่อน เอาละครับตอนนี้ผมจะได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
AstraZeneca เข็มที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วครับ
หมอมือเบามากเลยครับ
โมปะเนี่ย
กลับมาเก็บว่าผมกรี๊ดกร๊าดเลยนะ
จริงเหรอ เอาใหม่ไหมเออใส่หน้าไปด้วยเอาใหม่เออ
โอเคโอเคโอเคอันนี้ โอเคโอเคโทษครับ ระหว่างที่เรารอดูอาการสามสิบนาทีแล้วก็ลงทะเบียนของหมอพร้อมนะครับนี่เป็นรอบนึงฮะแต่เดี๋ยวผมค่อยบอกอาการถ้าเกิดผมมีอะไรผิดปกติ นะครับไป นะครับตอนนี้เวลา สี่โมงสิบแปดนาทีนะครับผมต้องจบตอน สี่โมงสิบเก้านาทีในการสังเกตการณ์นะครับตอนนี้บอกเลยว่าก็หน่วงแขน เหมือนตอนที่เพิ่งฉีดอะครับแต่ถามว่ามีอาการเจ็บไหมไม่เจ็บนะครับผมบอกเลยว่าแอตต้าเขายังทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรารอดูครับว่าวันนี้อาการแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้กำลังสิบเก้ายังอ่ะ บ้ายังกับเซ็ต คุณสุรมวยอยู่ไหนนะครับสุรมวยนะครับผมอยู่ไหนนะครับ อ่าเจอแล้วครับผม ผมว่าคนทรมานกว่าฉีดวัคซีนก็คือคนมารอคนที่ฉีดวัคซีนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะพี่บอล อูฟ้าอย่างมืดอะ
น่าจะพายุเลยครับแล้วคือผมก็หิวมากคลิปนี้มันจะเต็มไปด้วยคำว่าหิวของผมไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเกี่ยวกับผมไม่ได้กินข้าวเช้านะครับใครที่จะฉีดวัคซีนแนะนำเลยนะครับตื่นเช้าๆมากินข้าวเช้าตอนเที่ยงซัดบุฟเฟ่ไปก่อนเลยนะครับว่าคุณฉีดช่วงบ่ายเออมันจะได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งหิวแบบผมนะครับคนอื่นอ่ะเขาเตรียมร่างกายมาพร้อมมากเลยแต่ละคนของผมมันจะเตรียมไว้ประมาณระดับหนึ่งผมไม่ถึงกับขนาดแบบว่าพร้อมเกินเพราะว่าก่อนนี้เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยออกกำลังกายด้วยนะมันก็ไม่รู้ว่าหนักมากไหมแต่ก็ผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีไข้ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างนะครับเอาโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าแล้วอย่าดูอาการแต่ละช่วงเวลาอย่างที่ผมบอก ครับตอนนี้เวลาอ่าหิวจะไม่อยากพูดคำว่าหิวแล้วอะไม่รู้รีวิวแอตต้าหรือว่าอาหารก็ไม่รู้ตอนนี้มีแต่คำว่าหิวคลิปเนี้ยถามว่าเจ็บแขนไหมนะครับตอนนี้เหมือนเดิมครับเหมือนหลังฉีดเลยก็คือมันตึงๆแขนที่มันแบบว่ามีอะไรทิ่มไว้อะแค่นั้นเองแล้วถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเลยขยับแขนได้หมดเนี่ยอันนี้ผมเนี่ยเผื่อเผื่อบางคนอะไปแล้วแบบไปงานสังสรรค์ต่อไง
เนี่ยนะเธอเดี๋ยวเธอกินเสร็จนะ
เธอไปล้างชามนะแล้วเธอก็เก็บของให้เรียบร้อยเพราะว่าวันนี้เขาพับผ้าแล้วแล้วเธอก็เอาแรงทั้งหมดที่มีอ่ะก่อนจะไปนอนอ่ะทำนั่นทำนี่ให้เสร็จ
นี่คือแกล้งคนป่วย
ไม่ได้แกล้งเธอป่วยที่ไหนเธอบอกเธออาการปกตินี่ดู
ใช่แต่อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีถ่ายงานอีกทั้งวันเลย
นะ โอ้ก็เดี๋ยวเขาก็ไปด้วยไหมอ่ะเดี๋ยวเขาตามไปเขาไปฉีดวัคซีนเสร็จอ่ะ
ชิ้นแรกของวันนี้นะครับหลังฉีดวัคซีนรสชาติหมูจะเป็นไง อืม
เป็นไงเป็นไง
รอยรอยรอย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนละกันเดี๋ยวมาดูอีกช่วงเวลาหนึ่งว่าเป็นไงอาการ ผมบอกเลยว่าอร่อยจริง
I guess, guess we're both burnt out. 'Cause something isn't right, I know.
ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ แขนก็เหมือนจะดีขึ้นครับ เหมือนจะไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ ไม่รู้สึกตัวร้อน ไม่รู้สึกปวดหัว ไม่เป็นอะไรเลยครับ อาการปกติดี มีแค่อาการอิ่มที่มันยังไม่ย่อยครับ ก็เลยตบด้วย กีวีทองนะครับ นี่เรากินคู่กับนี้ น้ำเก๊กฮวยดอยคำ อันนี้ไม่เคยกินนะ เฮ้ย ใช้ได้แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งสีเหลืองอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นโมจินะครับ อร่อยครับ จะบอกว่าไอตัวแอสต้าทำให้ผมแบบกินเก่งเนี่ยผมก็ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า แต่ปกติผมก็เป็นคนกินอย่างนี้อยู่แล้ว เรามารีวิวแอสต้าหรือเปล่าวะเนี่ยเอาละครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสี่สิบสามหรือว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ ผมก็กำลังจะอาบน้ำนะครับ เป็นการแบบรีวิวแบบว่าถึงห้องน้ำเลยคงไม่ต้องให้ผมแบบว่าอาบน้ำให้ดูนะฮะ มันหนาวหนาวครับมันหนาวหนาวเหมือนผมไม่รู้ว่าผมไปเพราะว่าผมไปนอนตากแอร์ด้วยหรือเปล่า แล้วผมกินน้ำเย็นด้วย เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีนะครับผม อาการตอนนี้ก็หนาวๆครับ ที่เหลือไม่เป็นไรเลย ผมว่าจะกินพาราดักไว้นะครับ นอนกันดีกว่านะ ตอนนี้เที่ยงคืน ห้าสิบสาม นาทีนะครับ อาการมันก็หนาวใช่ไหม แล้วคือแฟนผมก็นอนเปิดแอร์ด้วย ผมจะใช้วิธีในการนี่นอนในถุงนอนเลย แล้วก็นี่ถุงเท้าญี่ปุ่น ขอเสียงหน่อยหมวยเล็ก
เฮ้
นี่คืออาการของคนที่จะฉีดซิโนฟาร์มพรุ่งนี้นะครับ ปิดทำไม
หน้าสดเถิด
โคตรอุ่น อุ่นไปทางร้อน โอเคครับผม อย่ารอติดตามอาการนะครับ ผมจะเอา GoPro กล้องนี้ไว้ใกล้ๆตัวผมเลย เกิดเหตุอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะกดมาถ่าย คุณนายฝันดีครับ
เฮ้ยเธอ
หนาว
เธอเป็นไร
หนาว
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย พร้อมยังอะเร็ว เร็วนอนเร็ว
โอเคครับไปนอนกัน
ขอบคุณครับ ถุยเถอะ
<laughs>
เร็วนอนกี่โมงแล้วเนี่ย
ตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ่ะ
น้องไม่ได้ถ่ายนะ
ไม่เอาไม่ได้เอาไว้ข้างๆเขาเดี๋ยวเขาเกิดอาการอะไรเขาถ่ายตัวเขาเอง เพื่อทุกคนผมทำได้ครับ ไม่จะหนาวแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง MB Official ครับ อืม จะเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนนะครับ แค่หนาวครับ หนาว แล้วพอมันอยู่ในไอตัวถุงนอนเนี่ยมันเลยอุ่นมากเลยไม่อะไร อย่างมากแค่ขยับตัวเพราะว่านอนแบบตัวตรงเกินนะครับ ผมก็ขยับไปขยับมาแค่นั้นเอง ไม่ได้ปวดหัว ไม่มีปวดแขนนะครับ ก็คือหนาวแล้วก็เป็นไข้บางๆนะครับ รีวิวหนึ่งวันของแอตตาผมว่าหลังนี้มันก็เบาลงแล้วไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดอะไรหนักกว่านี้ผมก็เดี๋ยวอัปเดตแล้วกัน แต่วันนี้ผมมีถ่ายงานก็เดี๋ยวผมไปถ่ายงานต่อเลย โอเคนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ฉีดหรือว่าอยากจะดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ มันมันมี อันนี้เป็นแอสต้าผมว่าเพิ่งเคยฉีดด้วยแหละ <laughs> แล้วก็ใครที่อยากดูซิโนฟาร์มนะครับผมเลยก็อย่าดู อี พี ต่อไปเลยนะฮะตอนนี้ก็เขาออกไปฉีดละวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับ
I guess, guess we're both burnt out. 'Cause something isn't.